ขอบคุณครับ
อ่ะ
ก็
พูด
ช่วงนี้
คุยกันนิดหน่อยพอ
นิดหน่อยนิด
อ่า
นิดหน่อย
หน่อย
ได้เลยจ้า
พอ อ่ะ
จริงๆก็เสร็จงานดิฉันแล้วนะจริงๆแล้ว
complete แล้วเหรอ
complete
ตั้งแต่ขึ้นนี่น้องไรอันเห็นใช่ไหมขึ้นมาปุ๊บก็ลืมเปิดไมค์ตัวเอง
complete แล้ว คือ complete แล้ว
ใช่
complete แล้ว
ใช่ใช่
อยู่มาด้วยกันตั้ง6 วัน
อยู่คนหน้าตาดีก็เป็นอย่างนี้แหละ
นั่นแหละ
ไม่มีผิดพลาดเจอไรอัน
พูดถูก
จริง
ปุ๊บลืมเปิดไมค์ตัวเอง
นั่นแหละ
นั่นไง
สุดยอดสุดยอดอ๋อเป็นเรื่องธรรมชาติใช่ไหมเป็นเรื่องปกติใช่ไหมแม่
ใช่ หรือจริงๆอาจจะไม่ใช่เพราะหนูอาจจะเพราะเรื่องของอายุอานาม
อ้าวไม่ได้พูดนะ
ว่าแม่ทำไม
เออ
ไม่ได้พูดนะ
เนาะ
ไม่ได้พูดนะอันนี้
ใครจะว่าพี่ล่ะหนูพี่อะยังสาวยังสวยอยู่
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
บ้าก็เรื่องจริง
เนี่ยปากหวานแบบนี้เนี่ยแหละแม่ติดกันเต็มเนี่ยฮะ
ใช่
ปากหวานไหมปากหวานไหม
ปากหวาน
หวานมากไหม
จริงๆเลย
ปากหวานก้นเปรี้ยว
อ่ะไรอันครับวันนี้มาแล้ว
ครับ
มาจังหวัดตาก
ฝากผลงานกันหน่อยฝากผลงานกันหน่อยจ้ะ
ครับผมผลงานก็เพลงนะครับเดิมๆยังเดิมๆอยู่นะฮะ พี่ชายมาแล้วเนี่ยของน้องตาแล้วก็เพลงลูกอ้อนเมื่อกี้เลยครับแล้วก็ไม่หมดหนี้จันทร์ถึงพฤหัส 6 โมงเย็นครับผม
จ้ะ
ค่ะ
โอเค
นะคะวันนี้ขอบคุณศิลปินของเราด้วยขอเสียงปรบมือให้กับไรอัลกาจบัณฑิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องไรอัน
ขอบคุณมาก
สวัสดีครับทุกคนคร
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ับ
โอเคเดี๋ยวให้น้องไรอันลงไปพักผ่อนด้านล่างก่อนนะโอัเค
สวัสดีครับสวัสดีข้างบนด้วยนะคร บ
ขอบคุณมากๆเลยสนุก
ขอบคุณครับ